ด่วนคืนนี้พายุฝนฟ้าคะนองเริ่มมา หกสิบเอ็ด จังหวัด หนักสุดในรอบ สิบห้า ปี แทบกระอัก น้ำทะลัก หนึ่งพัน ไร่ จมบาดาลอีสานหนักหน่วง พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค แนวโน้มของฝนในวันนี้ และในอีก สิบ วันล่วงหน้า รวมถึงภาพข่าวน้ำท่วมน้ำหลาก บริเวณพื้นที่ภาคอีสานหนักสุดในรอบ สิบห้า ปี และภาคเหนือหนักสุดในรอบ สามสิบ ปี พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของน้ำท่วมหนักสุดในรอบ สามสิบ ปี ที่บริเวณพื้นที่อำเภอปงจังหวัดพะเยา อ่วมทุกตำบล มวลน้ำทั้งหมดได้ไหลลงสู่แม่น้ำยม ท้ายน้ำ รับมือน้ำท่วมกันต่อ เฝ้าระวังที่บริเวณพื้นที่จังหวัดแพร่กันต่อนะครับ ขณะนี้สถานการณ์น้ำเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะสมาชิกในพื้นที่ ขอให้ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งภาพน้ำท่วมน้ำหลาก ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่นะครับ ถ้าจะให้ไล่เลียงทั้งหมดคงไล่เลียงไม่หมดนะครับในวันนี้ นอกจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้ว พื้นที่ภาคอีสานก็ยังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้น โดยหนักสุดในรอบ สิบห้า ปี น้ำท่วมที่อุดรนาข้าวจมกว่า หนึ่งพัน ไร่นะครับ ชาวนาอุดรกระอักฝนตกหนักน้ำทะลักท่วมไร่นากว่าพันไร่ เตือนพื้นที่ท้ายน้ำสงครามเตรียมรับมือนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ได้เกิดน้ำท่วมไร่นาของชาวบ้านที่กำลังงอกงาม เขียวขจี กินพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ หลังจากฝนตกหนักติดต่อกันกว่า สอง วันที่ผ่านมา ที่บริเวณพื้นที่อำเภอไชยวาน ทุ่งนาหลังตลาดสดหมู่ที่สอง ตำบลไชยวาน น้ำได้เอ่อล้นเข้าท่วมไร่นาของชาวบ้าน และไหลเข้าท่วมถนน ถือว่าหนักที่สุดในรอบ สิบห้า ปี ที่อำเภอไชยวานที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ทั้งนี้อำเภอไชยวาน เป็นต้นน้ำแม่น้ำสงคราม และลำน้ำเปล่า คาดว่าน้ำจะไหลลงไปตามลำห้วยสงคราม ผ่านตำบลบ้านยา อำเภอหนองหาน อำเภอทุ่งฝน และอำเภอบ้านดุง ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงต่อไปนะครับ เตือนประชาชนที่อยู่ปลายน้ำเส้นทางน้ำดังกล่าว เตรียมขนย้ายเข้าของขึ้นสู่ที่สูง ระวังน้ำท่วมฉับพลันอย่างใกล้ชิด ขณะที่บริเวณบ้านโพนงาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหานอุดรธานี น้ำมาจากหนองทุ่งยังไหลผ่านมาตามลำห้วยเจ้าเอกตอนนี้น้ำท่วมไร่นาของชาวบ้านไปแล้วหนึ่งร้อยไร่โดยนายเสถียรชมชัยรัตน์ผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนงามหมู่ที่หนึ่งเปิดเผยว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้ปริมาณน้ำฝนมีมากโดยน้ำจากที่สูงแถวหนองทุ่งยังไหลผ่านมายังห้วยเจ้าเอกเอ่อเข้าท่วมไร่นาของชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยไร่ซึ่งหากน้ำไม่ลดภายในเจ็ดวันข้าวที่กำลังงอกงามจะต้องตายแน่ๆในขณะที่เป็นโอกาสทองของนักยกยอทั้งชายและหญิงที่ถือโอกาสน้ำท่วมในครั้งนี้พากันยกยอตามริมห้วยริมถนนได้ปลาตามธรรมชาติทั้งปลาหมอขาวปลาตะเพียนจนเต็มกระบุงกันทั้งหมดนะครับ ด้านศูนย์เยาวชนโรงเรียนมัธยมเทศบาลหกนครอุดรธานีดอกเตอร์ธนดร พุทธรักษ์ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีได้พาจิตอาสาระดมกำลังกรอกถุงทรายเอาไว้ป้องกันน้ำท่วมเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนต่างๆที่ถูกน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ดอท คอม ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของปัจจัยของฝนในช่วงนี้นะครับ ซึ่งปัจจัยของฝนในวันนี้ สาเหตุสืบเนื่องมาจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือประเทศลาวทางตอนบนและโยงสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบน จึงทำให้เกิดแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ในระดับบนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนในขณะที่ภาคเหนือทางตอนบนมีฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่จากแนวร่องมรสุมที่ค่อยๆขยับลงมาพาดผ่านในบางส่วนของภาคเหนือและอีสานทางตอนบนดังนั้นจึงทำให้มีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะทางตอนบนฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองบริเวณจังหวัดตากลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนม ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดงเฝ้าระวังฝนตกหนักมากในวันนี้ บริเวณจังหวัดยะลา นราธิวาส ตรัง พัทลุง สตูล นครศรีธรรมราช สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี สมุทรปราการ อุทัยธานี สุพรรณบุรี ศรีสะเกษ ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม บึงกาฬ หนองคาย พิษณุโลก อุตรดิตถ์ น่าน พะเยา เชียงราย ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอสนัน แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดงเฝ้าระวังฝนตกหนักมากบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนในคืนนี้ จะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โนนสูง หกจุดสาม มิลลิเมตร บ้านปราง ห้าจุดแปด พิมาย สามจุดหนึ่ง บัวใหญ่ ห้าจุดสี่ หาดใหญ่ เก้า ชนะ เจ็ด นาทวี หกจุดสี่ สะบ้าย้อย หกจุดหก ยะลา เก้าจุดสอง บ้านโลทู สิบสี่จุดเจ็ด ปานาเรส สิบจุดเก้า รือสอ สิบสองจุดเก้า และนราธิวาส สิบสามจุดเก้า สุไหงโกรก เจ็ดจุดเจ็ด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ อุทัยธานี แปดจุดสี่ นครสวรรค์ สี่ หนองบัว สี่จุดหก บ้านคงวิไล เจ็ด วิเชียรบุรี สามจุดเจ็ด สระบุรี หกจุดเจ็ด อ่างทอง หกจุดสอง พระนครศรีอยุธยา เจ็ดจุดเจ็ด สุพรรณบุรี เจ็ดจุดสี่ สองพี่น้อง แปดจุดเจ็ด สามโคก เจ็ดจุดเจ็ด ปากเกร็ด ห้าจุดห้า กรุงเทพมหานคร สี่จุดสี่ บ้านไผ่ หก พยัคฆภูมิพิสัย สี่ ศิลาลาด หก ร้อยเอ็ด ห้า กุชินาราย หกจุดหก กาฬสินธุ์ สี่จุดหก เดชอุดม เจ็ด พิบูลมังสาหาร ห้าจุดเจ็ด บ้านอีหมู ห้า เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ พิจิตร สิบหกจุดห้า เนินมะปราง สิบสามจุดเจ็ด บ้านลานตาบัว เจ็ดจุดสี่ พิษณุโลก เก้าจุดสี่ บ้านใหม่ สิบเอ็ดจุดสาม บ้านซำหวาย เก้าจุดแปด ชาติตระการ แปดจุดเก้า นครไทย สิบจุดสาม ชนแดน เจ็ดจุดเก้า ตะพานหิน สิบจุดสี่ บ้านบึงนาราง เจ็ดจุดสี่ เวียงจันทร์ เจ็ดจุดเจ็ด อุดรธานี ห้าจุดหนึ่ง พรเจริญ แปดจุดสาม และนาวา เจ็ดจุดสี่ และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับ แนวร่องมรสุมจะค่อยๆขยับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ฝนจะตกต่อเนื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมากจะเริ่มขึ้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม จะเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และฝนจะตกหนักตกแรง ลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ ขอให้ติดตาม ปริมาณฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสาม สิงหาคม จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล และปิดท้ายด้วยในด้านของปริมาณฝนสะสมที่มีตั้งแต่ เก้าสิบ มิลลิเมตร จนสูงที่สุดนะครับ ที่บริเวณสถานีแหล่งท่องเที่ยวภูลังกาจังหวัดพะเยา ซึ่งหลายพื้นที่ของประเทศไทย ปริมาณฝนสะสมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเกินกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร ในหลายพื้นที่เลยนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันในหลายพื้นที่นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ